ทุกคน มาอีกทีนะ อันนี้เป็นมาเล่นกันเยอะๆนะคะ ก็คือคลิปนี้เลย มีคนคอมเมนต์เยอะมาก นี่เขาบอกว่า 8 ค่ะ 5 ค่ะ ขอ 4 พี่เมย์ ขอหน่อยนะ อยากได้ ใช่ไหม ของ 4 พี่เมย์ อะไร 1 1ได้ไปแล้วเนาะ เพราะว่าเราทำเอง โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะเพิ่งมาเห็น พี่เมย์ถูกไหม ต้องถูกต้องแหละ นี่ไงล่ะพี่เมย์ อาเม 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 ซื้อ พี่อุ้งกินน้ำวัง น้ำวังน่ารัก อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวขอแป๊บนึง โอเคนะ อีกหนึ่ง 8 กับ 5 พี่ไบร์ท แต่ก็ติ๊กถูกให้นะ เพราะว่าเขาเอาของมา โอเค 5 พี่บอส แต่บางคนให้ ขอให้เป็นคนนี้นะ อยู่ในสตูดิโอพี่อูจึง แต่ไม่บอกชื่อหรอก อ่ะ แต่ว่า 1 นะคะ ก็คือ เดี๋ยวขอติ๊กถูกให้ตัวเองก่อน อยากติ๊กถูกอะ ติ๊กถูกให้ตัวเอง เพราะว่า อยากติ๊กถูกเพราะว่าไม่มีใครคอมเมนต์นะ แต่ก็ติ๊กถูกให้ตัวเอง แต่ว่าติ๊กถูกให้คนคอมเมนต์บอกว่า 1 ค่ะ เป็นเนาะ นี่แล้วก็ติ๊กถูกพี่เมย์ อันนี้พี่บาสก็ติ๊กถูกให้แต่เขาไม่บอกชื่อ อันนี้หายไปแล้ว โอเค ขอบคุณนะคะ มีพี่เก๋คนเดียว โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฝากกดไลค์ด้วยนะ